เมื่อกี้อาจารย์ก็ต้องดูย้อนหลังไปสักกี่ปีคะกว่าที่เราจะรู้ว่าอ๋อมันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ก็ดูไปเรื่อยๆคุณติดตามดูไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ดูข้อมูลไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ประเภทโตแบบสูงเนี่ยนะมันจะไม่ลง
ค่ะ
ยอดขายมันจะไม่ลงนี่คือความแตกต่าง ไอ้โตแบบอ้วนเนี่ยบางทียอดขายลงยอดขายไม่ค่อยโต กำไรก็โตไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
เพราะว่าก็คือหมายความว่า ยอดขายรุ่มๆดอนๆอย่างที่อ่า property อย่างที่ผมว่าเนี่ย
อืม
สิบปีมาแล้วมันก็ยัง สามพัน ล้านแล้วมันคุยว่ามันโตเร็วมากเลยเพราะปีที่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนพันเดียว
อืม
โต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โทษทีสิบปีที่แล้วก็ สามพัน
ค่ะ
นะไอ้นี่เรียกว่าโตแบบอ้วนเพราะช่วงนี้มันอ้วนไงแต่หลังจากนั้นมันอาจจะผอมได้เสมอเพราะมันไม่ได้สูงไง คำว่าสูงเนี่ยหมายว่าปีนี้ยอดขายร้อยปีหน้าร้อยสิบร้อยยี่สิบ
อืม ค่ะ
แต่มันไม่เคยลงมาเอ้ยจากร้อยหรือแปดสิบหรือเจ็ดสิบหรือหกสิบแล้วกลับขึ้นไปเป็นร้อยไม่ใช่ โตแบบสูงก็คือว่าโตแบบ โตแล้วไม่มีการลง
ค่ะ
ยกตัวอย่างที่ผมว่าเนี่ย modern trade เนี่ยไปดูไม่มีการลงเพราะว่าอะไรร้านทุกร้านที่เปิดมาไม่เคยปิดเลยนะเราเห็นอยู่มันไม่ปิดอะมันมีแต่เปิดเพิ่ม เพราะฉะนั้นร้านที่เปิดอยู่แล้วยอดขายก็ยังเท่าเดิมหรือดีขึ้นส่วนใหญ่จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยอด ร้านค้าที่เปิดใหม่ก็สร้างยอดขายเพิ่มใช่ไหมกิจการหลายอย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าเกิดซ้ำเกิดซากหมายความว่า ลูกค้าเนี่ย ใช้สินค้าแบบประจำ
ค่ะ
มาซื้อทุกวัน
อืม
มันเป็นนิสัยนะต้องไปซื้อตลาดจ่ายตลาดอย่างนู้นทำอย่างนั้นต้องไป คนเป็นล้านล้านคนเนี่ยนิสัยไม่เปลี่ยน
อืม
นิสัยมีแต่ซื้อเพิ่มถ้ามีเงินเพิ่ม
แล้วนอกจากกลุ่ม Modern Trade แล้วคะอาจารย์อาจารย์มีกลุ่มอื่นไหมคะเพราะตอนนี้อย่างกลุ่มเกษตรอย่างกลุ่มพลังงานคนก็ชอบเข้าไปเล่นกันเยอะนะคะแล้วเราก็ต้องบริโภคอยู่ทุกวันไป
อ่า อ่า อ่ะกลุ่มเกษตรเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแหละเพราะกลุ่มเกษตรเนี่ยมีโอกาสจะเป็นอ้วนๆผอมๆ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเพราะราคามันขึ้นมันลง
ค่ะ
ผลิตผลเกษตรมันก็ ก็ไม่ค่อยเพิ่มนะเพราะว่าคล้ายๆกับว่าพื้นที่ดินก็ปลูกกันจนไม่รู้ปลูกยังไงละอย่างข้าวเนี่ยคุณจะไปเพิ่มตรงไหนมันจะไปปลูก
ค่ะ ก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่นะคะอาจารย์
ยึดประเทศนั้นประเทศนี้ อ่าก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่แต่ว่ามันก็เพิ่มได้ช้า เพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่ง่ายนะเขาปู่ย่าตายายทำกันมาพันเป็นร้อยร้อยปีมันยังไม่เคยเห็นเพิ่มมันเพิ่มเลยนะ
ก็ต้องทำงานวิจัย
เออใช่ไหมก็ปลูก สมัยก่อนก็ปลูกก็เพิ่มนิดหน่อยอ่ะจริงๆบางทีผ่านมาสิบปีเนี่ยไร่หนึ่งเคยสามสิบถังตอนนี้สามสิบห้าผ่านมา
ค่ะ
สามสิบปีละ คือพวกนี้มันเพิ่มน้อยมากนะครับ
อืมซึ่งอาจารย์มองนี่กลุ่มประเภทนี้ก็อ้วนอ้วนผอม
เวลานี้มันเพิ่ม เอ่อเวลานี้ที่เพิ่มเนี่ยเพราะอะไรราคามันขึ้น
ๆค่ะ
นะไปดูเลยว่าเราส่งข้าวออกไปเพิ่มป่ะไม่เพิ่มเท่าไหร่หรอกก็เท่าเดิมเนี่ยแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าฟ้าปีไหนฟ้าฟ้าฝนดีเพิ่ม
ค่ะ
ปีไหนฟ้าฝนไม่ดีก็ลงไอ้นี่คืออ้วนผอมไง
พลังงานเหรอคะอาจารย์
พลังงานเนี่ยถามว่ามันจะเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆไหมอ่าเราต้องคิดคิดคิด
น้ำมันจะหมดโลก
อย่าไปพูดถึงเรื่องน้ำมันเด็พูดถึงเรื่องว่าเราจะใช้ใช่ไหมมันจะมีไม่มีไม่รู้อะแต่ถามว่าเราใช้เพิ่มทุกปีทุกปีไหม เออน่าคิดนะ ถ้าให้ผมตอบผมก็บอกว่าเออก็น่าจะเพิ่มเพราะว่าอะไร คนที่ใช้พลังงานแล้วไม่ค่อยลดลงอ่ะผมมีแอร์แล้วผมไม่เคยบอกปีนี้ปิดผอม
ค่ะ
ปิดแอร์เงินไม่ค่อยมี ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ปิดแอร์
อือหือ
พอมีเครื่องทีวีก็ไม่เคยบอก เลิกเบื่อไม่อยากดูไม่ค่อยมีใช่ไหมใช้น้ำร้อนคนที่เคยใช้น้ำร้อนแล้วก็ก็ใช้อยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหม ถ้าถ้ามีเงินเพิ่มอาจจะเพิ่มห้องอีกห้องหนึ่ง
ค่ะ
มีแอร์เพิ่มอีกหน่อยเพราะฉะนั้นเทรนด์ก็คือการใช้พลังงานเพิ่ม ใช่ไหมเพราะคนมีเงินมากขึ้นมากขึ้นเทรนด์ของการที่คนมีเงินมากขึ้นมากขึ้นอันเนี้ยชัดเจนเพราะผ่านมาแล้วหลายสิบปีนะ
ค่ะ
เพิ่มเกือบทุกปี
อืม
คนมีรายได้เพิ่มเกือบทุกปี ไม่เคยเห็นมันตกนะมีตกก็ตอนสมัยวิกฤตอะไร
ค่ะ
นะตกไปปีสองปีเท่านั้นเองนะหลังจากนั้นก็เพิ่มมาตลอด ย้อนหลังไปห้าสิบปีเลยนะเพราะฉะนั้นเราบอกว่าอันนี้ของจริง
ค่ะ
คือคนมีเงินเพิ่มแน่นอน
อันนี้ไม่อ้วนผอมละอันนี้โต
ไม่อ้วนผอมแน่นอนอ่า
โตเรื่อย
เพราะว่าอะไรเพราะคนไปทำงานเงินเดือนเนี่ยไม่เคยบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีขอลดเงินเดือนหน่อยไม่มี
ๆค่ะ
แสดงว่าการมีเงินเพิ่มเนี่ยเป็นของจริงเป็นการโตแบบสูงจริงนะใช่ไหมเพราะโตสูงจริงปุ๊บเนี่ยถามว่าคนมีเงินเพิ่มแล้วเนี่ยใช้พลังงานเพิ่มไหมคำตอบผมบอกใช้เพิ่มอาจจะไม่มากนะนิดๆหน่อยๆปีละห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เยอะหรอกไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ว่าอาจจะไปทำอย่างอื่นเยอะขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมใช้คอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นเอออันนี้อาจจะจริงเพราะมันสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้ใช้กันตอนนี้เริ่มใช้กัน
อืมค่ะ
อ่าอันนี้ก็ว่ากันไปคือต้องวิเคราะห์เป็นตัวตัวไปเป็นเป็นกิจการไปว่าลองดูพฤติกรรมของเราเนี่ยว่าอะไรเป็นการเติบโตแบบสูงเติบโตแบบโตแล้วไม่เคยลง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถามว่ามีใครเคยบอกว่าใช้ปีหน้าไม่เอาละเลิกใช้ละเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเงินไม่ค่อยมีไม่มี
มันก็ยังจำเป็นต่อชีวิตนะ
ก็ก็จำเป็นไม่จำเป็นไม่รู้มันต้องใช้ล่ะ
มันต้อง มันต้องติดต่อสื่อสารอยู่นะคะ
พฤติกรรมตรงนี้มันชัดเจนถามว่ากินข้าวเพิ่มขึ้นไหม
ค่ะ
ไม่เพิ่มอ่ะ เพราะอิ่ม <laughs> ใช่ไหมข้าวกินเท่าเดิมเพราะฉะนั้นโอกาสกินข้าวเพิ่มก็คือมีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ลูกก็เกิดน้อย
ค่ะ
เพราะต้องดูไล่ไปทีละอันใช่ไหมพฤติกรรมเป็นยังไงแล้วเราจะรู้เลยว่าอันไหนโตแบบสูงอันไหนโตแบบอ้วนผอมนะ
ค่ะ อืม
เมื่อโตได้เราเรารู้แล้วว่าอันไหนโตแบบสูงเนี่ยแล้วเราเข้าไปดูว่า
ค่ะ
ไอ้ที่แบบโตแบบสูงมันสูงเร็วสูงช้า
อ่า
เด็กคนนี้แหมต้นโตพุดพุดพุดเห็นทุกวันเลยมาปีหน้าปีนู้นปีนี้โอ้ป่าเรื่อยเลยไม่ใช่บอกว่าทำทำไปจุดชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 อ่า
ใช่ไหมก็อันนี้อันนี้ไล่ไปก่อนครับฮะครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาดูให้เป็นเป็นรายคนเลยนะคะหรือว่าเป็นรายตัวเลยค่ะว่า
อะไรตัวพูดไม่ได้
คนไหนที่แบบว่าโตสูงแล้วนะคะคุณเทพเหรอคะคุณเทพมีวิธีการหรือว่าตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยกลุ่มไหนหรือว่า
<laughs> ครับ
คือคือมองคล้ายๆอาจารย์นิเวศอาจารย์นิเวศบอกว่าจะมองที่รอบๆตัวก่อนรอบๆตัวเสร็จแล้วก็เข้าไปเลือกกลุ่มเข้าไปดูหุ้นตอนนี้คุณเทพมองหุ้นกลุ่มไหนไว้บ้างคะที่มีโอกาสในอนาคตถ้าเป็นหุ้นห่านทองคำเนี่ยค่ะ
คือพูดถึงกลุ่มนี่นะฮะ
ค่ะ
ผมสนใจกลุ่มที่มันมีการซื้อมาขายเรียกว่าคนต้องกินต้องใช้
ค่ะ
เช่นอาหาร
อืม
อย่างเช่นที่พักนะฮะซึ่งคนต้องใช้ประจำนะคือผมจะไม่
ค่ะ
ไม่มีความรู้พอที่จะดูแบบว่าไอ้ธุรกิจอันไหนดี sector ไหนดี
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนั้นเป็นงานที่หนักเกินกำลังของนักลงทุนโดยทั่วไปแม้แต่ตัวผมเองนะครับงั้นผมจะมองตัวหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมากกว่า
อือฮึ ค่ะ
ก็คือ ใช้เรื่องไอ้การเงินนี่นะฮะงบการเงินมาดู
ค่ะ
เมื่อกี้ที่พูดเรื่องงบการเงินไม่อยากให้เข้าใจผิดว่าผมนี่สนใจเฉพาะงบการเงินอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าไอ้ตัวการเงินเนี่ยมันเป็นตัวอย่างน้อยที่เราต้องเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจนี่นะฮะเราไม่สามารถจะดูสุขภาพของหุ้นได้นะครับ เมื่อเราเป็นแล้วเนี่ย การที่เราเป็นเรื่องนี้เราเข้าใจงบการเงินเราเข้าใจ value creation แล้วเนี่ยมีประโยชน์ครับ มันจะไป step ที่สอง
ค่ะ
เพราะว่าในการทำธุรกิจในการทำเป็นนักลงทุนนะฮะผมคิดว่ามีด้วยกันทั้งหมดสี่ phase สี่ด้านด้วยกัน อันที่หนึ่งเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วคือต้องเข้าใจเรื่องของ value creation concept เข้าใจว่าไอ้การสร้างมูลค่าเขาสร้างกันอย่างไร ใครเป็นคนสร้างนะฮะไอ้มูลค่าอยู่ไม่ได้ลอยขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
มันมาจากฝีมือของ ซี อี โอ มาจากฝีมือของคณะกรรมการ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จัก ซี อี โอ ที่ดีที่เก่งนี่นะฮะ เราก็สบายนะฮะอย่างน้อยมีคนสร้างมูลค่าที่ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ในเฟสที่สองก็ในการในการในการเลือกหุ้นนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในการเลือกหุ้นนะฮะ
อืม
ที่มีปัญหานี่เพราะว่าไม่รู้จักข้อหนึ่ง
ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าการใช้ value creation การใช้งบการเงินใช้อย่างไร ถ้าใช้เป็นอย่างน้อยเนี่ยผมว่าวันนี้ออกไปเนี่ยถ้าทุกคนรู้ว่าต่อไปนี้จะนับจะรับนักเรียนนี่นะฮะอย่างน้อยต้อง อาร์ โอ อี สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไปนี่นะฮะ
ค่ะ
ค่าไปได้เยอะละนะฮะไอ้ที่ไม่ถึงก็ตัดไปก่อนนะเสร็จแล้วอันที่สามเนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็คือ ในการที่เราจะมาทำการประเมินมูลค่า
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าบางทีคุณภาพหุ้นเนี่ยบอกดีดีดีนะฮะบางทีถามว่าหุ้นตัวไหนดี sector ไหนดีพอบอกพลังงานดีทุกคนก็ไปซื้อหุ้นพลังงานหมด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หุ้นในกลุ่มพลังงานเอง
ค่ะ
อาจจะมีบางตัวที่ดี บริหารโดย ซี อี โอ ที่เก่งนะและดี ในขณะเดียวกันก็อาจจะมี บางบางตัว ซึ่งบริหารแบบไม่เอาไหนนะเพราะฉะนั้นทั้งกลุ่มมันไม่ได้ผมว่าต้องดูเป็นตัวตัวไปนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตัวตัวไปก็คือว่าเมื่อเรารู้คุณภาพในข้อสองข้อสามก็ประเมินราคาหุ้น
ค่ะ
นะฮะประเมินราคาหุ้นก็ใช้หลายวิธีนะฮะวิธีของผมก็ใช้ dividend yield ง่ายๆเนี่ยนะฮะถ้าไปตามแบบพวกนักวิเคราะห์ใหญ่ๆ ก็ต้องทำอะไรนะ ดี ซี เอฟ คิด แวค คิดอะไรวุ่นวายหมดนะฮะแล้วบางทีก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยนะ
ค่ะ
ผมยังเจอเลยเมื่อวานก็อ่าน research นะฮะมีตัวหนึ่งอะนะฮะเกี่ยวกับอุตสาหกรรม petrochemical เมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์วันที่แปด บอกว่าราคาตัวเนี้ยสามสิบเก้าบาทจะไปห้าสิบหกบาทนะฮะ
ค่ะ
ใครซื้อไว้ป่านนี้เป็นไงครับ
พี ที ที เอ อาร์ ใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่บอกครับ <laughs> ตอนนี้เขาเขาบอกเปลี่ยนเปลี่ยนหมายแล้วครับ
<laughs>
ให้ขายเพราะว่าประเมินใหม่
อืมก็เลยร่วงเลยนะคะ
ประเมินใหม่นี่เลยสามสี่
ใช่ค่ะ
นะฮะมันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไปไปพึ่ง ทางด้านนักวิเคราะห์จนกันไปก็ไม่ได้
ค่ะ
บางทีเราต้องพึ่งตัวเราเองบ้าง พยายามคิดในแง่ value คิดในแง่ของ ผลตอบแทนในลักษณะว่า
ค่ะ
dividend บ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันทำให้เราช่วยได้ แล้วข้อที่สี่ก็คือ ข้อที่สี่คือ เราจะต้องรู้วิธีการบริหารพอร์ต
ค่ะ
นะฮะคือประเภทที่ซื้อแล้วไม่ทำอะไรเลยนะฮะเก็บนานเนี่ยประเภทกำไว้แน่นเนี่ยผม
ลงทุนระยะยาวไงฮะ
ยาวก็ไม่เป็นไรครับยาวไม่ได้แปลว่าเราขายบ้างไม่ได้นะฮะ
ค่ะแต่ต้องคอยดูแลด้วยพอร์ตตัวเอง
อันนี้เข้าใจผิดนะฮะ ผมมีผมมีพอร์ตตัวหนึ่งนะฮะหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะซื้อมาประมาณสักห้าปีได้แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ก็
ยูแวนหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่บอกครับ นะซื้อไปซื้อมาตอนนี้เนี่ย ถือถือฟรีอยู่ล้านหุ้นนะฮะ
โอ้ทำไมคะ
ก็เห็นว่าตอนนี้มันลงมาเยอะนะฮะมีมีช่วงหนึ่งหุ้นตัวนี้
ค่ะ
เคยลงมาหรือเป็นบาทกว่าๆนะครับ ไม่ทราบว่าพูดอย่างนี้อาจจะเข้าใจนะฮะเมื่อสักสองปีแล้วบาทกว่าๆคนไม่รู้ไม่เอาเลยนะหุ้นตัวนี้เท่าไหร่ก็ขาย
ค่ะ
แล้วก็ดูเอ๊ะมันก็ยังดีบริษัทนี้มีทั้งโรงกลั่นมีทั้งไอ้โรงสกัดมีทั้งไร่
อืม
แถมไปซื้อบริษัทลูกมีมีไร่อีกนะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่เลวเนี่ย บาทกว่าก็ซื้อไปนะซื้อไปซื้อมาเนี่ยต้นทุนถัวเฉลี่ยก็ลดลงมานะฮะแต่ลดลงมาแล้วถ้าดูในในแง่ของราคาตลาด ต้นทุนเราลดลงมาแล้วเนี่ยก็ยังสูงกว่าราคาตลาดอยู่
ค่ะ
แต่ใจแข็งเพราะเราถือว่าเราซื้อเพื่อถือไม่ได้ซื้อเพื่อขายทีนี้พอมันขึ้นมาแบบสองวันก่อนเนี่ยอยู่ดีไม่รู้ยังไงคนซื้อกันใหญ่ นะฮะเห็นขึ้นมาตั้งห้าบาทกว่าก็ทยอยขาย ทยอยขายก็ถือฟรี
ค่ะ
นะถือฟรีได้ล้านหุ้นนะแล้ว ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้อีกนะเพราะผมคิดว่าไอ้การที่เราจะไปดูว่าธุรกิจมันปีนี้ไม่ดี
ค่ะ
ปีหน้าดีแล้วก็ คือผมคิดว่าหาอย่างอาจารย์นิเวศก็ยากที่ไปมองทะลุว่าธุรกิจอันไหนเนี่ยมันดีตลอด
อืม
มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราเข้าใจสี่ด้านให้ดีคือเข้าใจ value creation ก่อนนะฮะถ้าไม่เข้าใจต้องรีบต้องรีบเรียนรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองรู้วิธีการเลือกหุ้นด้วยคุณภาพด้วยการเอาไอ้ข้อมูลนี่มาเลือกนะฮะ
อืม
ในการเลือกหุ้นเนี่ย ใช้ใช้หลักง่ายๆว่าธุรกิจดีไหมผู้บริหารดีไหมนะฮะ track record ที่ผ่านมาเป็นยังไงและอนาคตเป็นยังไงนะครับ
อือหือ
พอได้ตรงนี้มาคุณภาพดี เอาเลยประเมินเลย
อือหือ
ราคาเป็นเท่าไหร่นะฮะสมมติว่าราคาตอนนี้มันในในตลาดเนี่ยมันสามบาทแต่เราประเมินมูลค่ามันห้าบาทอย่างนี้ก็ซื้อ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากว่าเราประเมินสามบาทแล้วมันสองบาทเราเก็บไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนไปดูตัวอื่นต่อแล้วเสร็จแล้วอันสุดท้ายก็คือว่าบริหารพอร์ตในการซื้อมาขายไปบ้าง
อือหือ
นะอย่าทยอยขายจนหมด ผมได้บทเรียนนะฮะจากการที่สมัยก่อนเล่นหุ้นเนี่ย นะซื้อหุ้นมาเสร็จแล้วหุ้นตัวนั้นซื้อมาห้าสิบบาท
ค่ะ
ประมาณเป็นแปดสิบแล้วขายหมดเลยพอขายหมด มันไปเก้าสิบ เราก็เสียดายมันไปร้อยนึงอีกยิ่งเสียดายอีก
ค่ะ นอนหลับไหมคะช่วงนั้น
ไป ก็เลยบอกเฮ้ยทำไมเราโง่อย่างนี้นะฮะไม่ได้คิดว่าขายหมู
ค่ะ
นะแต่แต่บางตัวเนี่ยนะฮะ ก็จะคิดอย่างเงี้ย คือซื้อมาห้าสิบขายไปแปดสิบ
อืม
ไม่เหลือสี่สิบเฮ้ยเดี๋ยวคงขึ้นมานะฮะลงสามสิบหายไม่เป็นไรซื้อเพิ่มเลยถัวเฉลี่ยอีกไปมาปรากฏว่าสุดท้ายเหลือสิบนะฮะ มันมันเจออย่างนี้ครับ
คือมั่นใจตัวเองก็ไม่ดีเหรอคะ
คือคืออย่างนี้ครับคือว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเอาแน่กับมันไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อก่อนผมมีหลักยึดไงฮะไม่มีหลักยึดว่าหุ้นตัวนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีหลักเราพยายามหามูลค่าของมันให้ได้ซะก่อน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีมูลค่าแล้วเนี่ย เราก็เก็บหุ้นตัวนี้ด้วยความรู้สึกว่าสบายใจขึ้นแต่ผมเรียนนิดนึงนะฮะคำว่ามูลค่าหุ้นหรือ
ค่ะ
value ของหุ้นเนี่ย มันไม่ใช่มีค่าเดียวนะฮะ ค่ามันจะเป็นช่วงนะใครคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย สามสิบบาทแล้วก็อยู่ตรงนี้ตลอดไม่ใช่
อืม
มันอาจจะขึ้นเคลื่อนไหวระหว่างยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าหรือยี่สิบถึงสี่สิบก็ได้
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้ามันไปสักหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยแสดงเอาละเกินมูลค่าละหรือลงมาต่ำมากต่ำกว่าสิบ ยี่สิบนะฮะต่ำกว่าสิบบาทเนี่ยถือว่าอันเนี้ยซื้อได้ละนะฮะเพราะฉะนั้นคนเข้าใจผิดฮะไปดู
ค่ะ
target price เพราะเราถูก lead ไปใช่ไหมฮะเวลาดูโบรกเกอร์เนี่ยเขาบอก
ค่ะ
target price เท่านี้นะฮะ พอดูปั๊บอย่างที่พูดนะฮะห้าสิบเก้าบาทเอ่อห้าสิบหกบาทเนี่ย ซื้อไว้เลยนะ target price ไปห้าสิบหกบาท
อืม
แต่เขาไม่ได้บอกความเสี่ยงมันมีนะฮะความเสี่ยงถ้าหากว่าเจอเรื่อง
ค่ะ
วัตถุดิบมันแพงขึ้นไอ้น้ำมันแพงขึ้นก็มีปัญหาแล้วราคาขายสินค้าตกลงก็มีปัญหานะเขาไม่บอกตรงนั้นนะ
ค่ะ อืม